วันนี้ใช้เส้นลาโมลิซาน่านะคะ ซึ่งเป็นเส้นนำเข้านะ เวลาต้มแล้วเส้นของเขาก็จะสีเหลืองนวลแล้วก็มีความอร่อยมากเลยค่ะ จบท้ายความหอมๆด้วย white truffle แบบน้ำมันมะกอกนะคะ เมนูเสริมสร้างรายได้ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูที่ถูกใจใครหลายๆคนค่ะ นั่นก็คือเมนูเส้นเฟตตูชินี่นะคะ ผัดกับซอสเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ถ้าใครอยากรู้สูตรนะคะ ตามไปดูในคลิปนี้ได้เลย หัวใจหลักของการทำพาสต้าให้อร่อยนะคะ ก็คือเราต้องเลือกเส้นที่ดีค่ะ วันนี้ใช้เส้นลาโมลิซาน่านะคะ ซึ่งเป็นเส้นนำเข้านะทำมาจากแป้งสาลีดูรัม 100% เลยค่ะ เส้นของเราก็จะมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็ดูดซับซอสได้ดีมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นซอสเห็ดเข้มข้นค่ะ อันนี้จะเป็นซอสเห็ดกับทรัฟเฟิลของเรานะคะ ซึ่งของเวียนเดอร์เนี่ยเขาจะนำเข้ามาเลย แล้วกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลของเขาเนี่ยจะชัดเจนมากๆเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะของออนโดลิวาค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นน้ำมันมะกอก virgin นะคะ ที่มีความบริสุทธิ์สูงค่ะ แล้วก็มีกลิ่น white truffle ด้วยนะคะ ตัวนี้นำเข้านะคะ แนะนำให้ใส่บนพาสต้าสลัดหรือว่าสเต็กหรือจะบนพิซซ่าก็ได้ค่ะ ใส่เกลือในน้ำต้มเส้นพาสต้าค่ะ แล้วก็พอน้ำเดือดเราก็จะใส่เส้นลงไปต้มกันนะคะ เวลาข้างถุงแนะนำให้ต้มอยู่ที่ 10 นาทีค่ะ แต่ว่าเราจะต้มเพียง 7 นาทีพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเส้นเขาไปผัดต่อกับซอสเห็ดทรัฟเฟิลของเราค่ะ ระหว่างต้มเส้นนะคะ ก็ต้องต้มไปคนไปค่ะ เส้นเขาจะได้ไม่ติดกัน ได้เวลาแล้วค่ะ 7 นาทีผ่านไป เดี๋ยวเราจะตักเส้นขึ้นมากันค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำซอสแล้วก็ผัดกันเลยค่ะ เริ่มต้นค่ะ เราตั้งกระทะให้ร้อน ใส่เนยลงไปค่ะ ถ้ากลัวว่าเนยจะไหม้นะคะ เราสามารถใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ น้ำมันจะช่วยทำให้เนยเขาไม่ไหม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดให้หอมใหญ่เขาสุกก่อนนะคะ สังเกตว่าหอมใหญ่ของเราเนี่ยจะใสขึ้นค่ะ หลังจากที่หอมใหญ่เราใส่แล้ว เราถึงจะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปผัดอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้แป้งสุกค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ของเหลวส่วนอื่นๆลงไปค่ะ เราจะเห็นว่าเนยนะคะ เริ่มเดือดแบบนี้แล้ว แปลว่าแป้งเริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ซอสเห็ดกับทรัฟเฟิลเข้มข้นลงไปค่ะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ พริกไทยดำเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ซอสครีมเห็ดของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกับเส้นเฟตตูชินี่กันค่ะ เดี๋ยวเราตั้งไฟก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่เนยลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะผัดเห็ดแชมปิญองให้สุกก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ซอสเห็ดทรัฟเฟิลเราลงไปค่ะ เราจะโรยชีสพาเมซานด้านบนด้วยค่ะ จบท้ายความหอมๆด้วยไวท์ทรัฟเฟิลแบบน้ำมันมะกอกนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับเฟตตูชินี่ซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลของเราค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ อย่าลืมเอาไปลองทำทานกันดูนะ